คือว่า วันนี้ ผมจะมาตบไก่อะครับ แต่คือประเด็น มันจะมีไก่ให้ตบปะวะก็คือว่าตอนที่แล้วอะ ผมโดนโจรกรรมนะโดน3 รุม 1อะครับ แต่คือว่าทำไมต้อง3 รุม 1อะผมไม่เข้าใจอะครับแต่วันนี้ผมจะมาล้างแค้น จะไม่ได้มาปั่นอะไรนะแต่คือแบบว่าวันนี้ครับผมจะเล่นเป็น Family นะ ก็คือว่าอยากมาตบไก่ที่แบบเป็นพวกเซอร์มั่งอะครับที่มันพวกแอคอะ ผมไม่เข้าใจอะครับ แต่คือวันนี้บอกเลยว่าโคตรมัน นะ
Youths are believed to be sisters, but authorities cannot confirm nor deny potential lineage. Citizens are encouraged to report any findings to the police. The search continues in Muerto County for a missing University of Texas student. The sheriff's department says
น้องๆไม่ต้องตกใจนะครับคือ มันก็แค่เป็นเรื่องราวอะครับ นะ ผมจะเซ็นเซอร์ให้แล้วกันนะครับเผื่อทุกคนแบบว่าผวาอะไรอย่างเงี้ยนะ เซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ อ้าวเซ็นเซอร์หน้าคุณนี่หว่า ไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้ผมจะเล่นเป็นไอ้ผอมนะไอ้ผอมไอ้โย่งอะนะครับ <laughs> คือบอกเลยว่า อีผอมนี้บอกเลยว่าผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะคือต้องบอกก่อนว่า วันนี้เราจะมาตีไก่อยู่หาไก่ก่อนคือแบบไม่เจอไก่สักตัวเลยนะ แต่จะเข้าบ้านก่อนเลยฮะเข้าไหนวะ ทางนี้อะ ทางวกวนเราต้องเอาเลือดก่อนนะเดี๋ยวครับอัพ skill ก่อนนะ เพื่อแบบพลังผมไม่พออะไรอย่างเงี้ย ปลดล็อกก่อน yes sir เข้าปะ มีอะไรปะ ล็อกฮะ ล็อกแถวนี้ละ โอเค ปู่เรามันแบบร้องเร็วเกิน เราเอามันออกทางนี้นะวางกับดักนี้ คือตัวนี้แม่งวางกับดักได้เว้ยคือแม่งข้อดีคือวางกับดักได้แม่งโคตรโกงเลย คือไม่เห็นตัวไหนวางกับดักได้แล้วนะ เราออกทางนี้ อ่ะ มันต้องมันเหลี่ยมไหมพวกนี้มันเหลี่ยมไง มันเจอผมไอ้พวกเหลี่ยมเนี่ย ไอ้ทางนี้ทางเข้าอะ เฮ้ย ฟาร์มอ๋อนี่ข้างล่างมีประตูตรงนี้มีประตู เราจะไปทางนี้นะฮะเพราะว่า มันมีประตูมันเหนื่อยด้วยเหรอวะ เนี่ย คือไม่มีตัวละครไหนที่แบบ เป็น killer แล้วแบบ เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยฮะหมดแล้วพี่มันหดน้อง มีสันเกิด ลงเหรอ ลงเหรอแตกไปดิครับ ก็แตกไปดิครับ ลงไปนอนดิ ลงไปละเดี๋ยวไปเอาเก็บก่อน เฮ้ยมาเร็วไปวะ เฮ้ยเดี๋ยวละ จะไปไหนล่ะครับ ไม่ดีนะ หนีไปไหนละ อย่างนี้ดิครับ คือแบบนะ คนกลัวผมจะหนีเลยอะครับ ผมไม่เข้าใจอะ ไปไหนล่ะแม่สาวน้อยไม่พี่แบบซ้ำสักทีนะน้อง พูดไม่ค่อยเพราะเลยนะ ผมจะเซ็นเซอร์ผมแล้วกันนะ เดี๋ยวเป็นแอบละ โคตรขี้โกงอะ เฮ้ยหนีเก่งเกิน แต่เข้าซอยอีกแล้วปะเนี่ย ตาย เกือบแตก เลือดมันถึกนะ แตก สวย แต่งตัวสวยแล้วจ้าน้องสาว แตกหนึ่งฮะ กันผมมันแรกครับ คือตัวนี้แม่งโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยอยู่ข้างนอก เฮ้ยทางนี้ทางนี้ ตายหนึ่งตายหนึ่ง อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ทางไหนวะ กูก็หลงแล้ว ตรงนี้ ทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่นี่ คือถ้าไม่มี ไอ้ skill ที่ผมนี่คือผมออกไม่ได้นะ แค่นี้ผมก็ยังหลงทางเลยวะ นี่ไง โอเค วันนี้เสียงไก่ร้องวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ เฮ้ย มาตรงนี้ หัวตรงนี้แม่งน่าจะมีหาอะไรอีก จัดไปค่ะ คืองงนะงงใจเหมือนกันคือแบบว่า เอ๊ะ มาถึงแม่งวางกับดักแล้วทำไมถึงตัวเองไม่ติดนะ กูละงงใจจริงๆเลย ทางนี้ป่ะ Open Lock ยังไม่ยังไม่ อะไรวะ โอเค วางกับดักใหม่ เฮ้ยเอาออกปะ มันเอาออกดิ โอเค ผมว่าอยู่แถวนี้ในป่าชัวร์เลย สวัสดีค่ะมีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ พี่มาแล้วค่ะ เพื่อนเราปะวะ ไม่เสียงอยู่แถวนี้วะ วันนี้ไงเจอแล้ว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  มันแอบมันแอบมันแอบ อุ้ยปิดประตูใส่ด้วยอ่ะโหดเกิน เขาซอกด้วย พี่แกเขาโหดเกินนะครับ กันรู้ดิครับ อุ้ยมันสไลด์ว่ะ ไปไม่ได้เฮียเอ้ย ทางนี้ได้อยู่ปะ ข้างล่างเพื่อนข้างล่างทางนี้กูเห็นไปละ ไม่เนียนเลย อยู่ข้างในนะ นี่ไงเดี๋ยวละ ก็วนว่ะ โดนหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง กว่าเพื่อนมาไอสัตว์ เฮ้ยเฮียนี่มันข้ามเก่งจังวะ ยังแม่งข้ามอีกเฮียเนี่ย มันตีละ เฮ้ยแอบ มาดิแอบดิ ตามมาไหมวะ เฮ้ยไปไหม แอบเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ยมันจุกเก่งมากเลยอ่ะ เฮ้ยอีกละ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไม่มีกับดักแล้วอ่ะ ไม่ประตูเปิด แป๊บนึงนะผมได้ยินเสียงตีน เสียงกูวะ ปัง เฮ้ย ข้างนอกอยู่ข้างนอก นี่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเรียบร้อย อุ้ยมันต่อยหน้าผม ไอ้สัส มึง ไม่รอด ไม่รอดไงเฮียนี่ก็ไม่รอดเจอกู มาดิครับ เพื่อนผมอยู่ข้างหน้าคุณนะครับ คุณจะโดนใครกันแน่เดี๋ยวโดน1 รุม 1เอ้ย1 ต่อ 1หรือรุม 2ปิดประตูใส่ผมเหรอ ทางนี้ค่ะ ถอยดิเฮ้ย โอ้ย ไม่เป็นงานเลยว่ะ ทางนี้ทางนี้ ฆ่ายากชิบหาย มาครับ ผมน่าตบไก่ได้นะตัวเนี้ย ไก่อยู่นะ เหนื่อยว่ะ น่าลงดักกูปะเนี่ยไม่โดนออกทัน เนี่ยตัวนี้มันโคตรโกงอ่ะ มันจะแอบมันจะแอบไอ้ที่มันเหลี่ยมว่ะ <laughs> เหลี่ยมว่ะครับ น้องเจอพี่ก็ไปอ่ะรู้ป่ะพี่มันแข็งแรงขนาดไหนน้อง เห็นพี่ตัวผอมอย่างเงี้ย พี่มันสายโหดนะ พี่ตามน้องทันด้วยเสียงน้องอะเนี่ย ตายเลือดหมด เป็นไรวะ ออกเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยมันออกไอ้หรือเลือดหมดวะ น่าเลือดหมดมั้ง ผมก็โหดอยู่แล้วครับทุกคนไม่ต้องบอกนะคือผมเห็นผมเป็น13อย่างเงี้ยคือแบบว่า skill ผมไม่มีสักแอะเลยนะครับ ปลดล็อกบอกได้ห้าได้ kill ผมได้2 kill อ่ะตึงสุดในเกมอะครับ ตายหมดเลยนะมีออกตัวนึง โอเคนะ คือวันนี้ก็แบบมาตบไก่จริงๆอะครับแล้วก็ไม่อยากโชว์อะไรเยอะนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะก็อย่าลืม กระทืบไลค์กันเยอะๆนะครับ ไปละ